ปราง กัญญ์ณรัณออกมาเคลื่อนไหวแล้วพร้อมเผยชัดๆตอนนี้กำลังเดทกับใคร หลังถูกโยงปมความรักวิวเจตสวยวันสวยคืนยิ่งโสดก็ยิ่งมีเสน่ห์สำหรับสาวนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณหรือเรียกกันติดปากว่าเลดี้ปรางแต่ล่าสุดเจ้าตัวกลับจอดรามาถูกชาวเน็ตจับโยงปมส่อแววเลิกของคู่รักดาราดังอย่างวิววรรณรสและหนุ่มเจตเจตพิพัฒน์หลังจากที่หลายคนจับสังเกตว่าช่วงนี้สาววิวมักโพสต์ข้อความเศร้าอยู่บ่อยๆส่วนเจตแฟนคลับก็จับสังเกตว่าเจ้าตัวไม่ได้เข้าไปกดไลค์ภาพใน IG ของแฟนสาวมาสักพักแล้ว วงในมาเองเฉลยสถานะปราง กัญญ์ณรัณหลังถูกโยงปมเลิกเจตวิวเกิดอะไรขึ้นจู่ๆ FC ขอเลิกติดตามปราง กัญญ์ณรัณลั่นเห็นริชชีแล้วพอเลย อุ๊ยยังไง โอบนิธิโผล่คอมเมนต์หลังปราง กัญญ์ณรัณลงรูปนี้ปราง กัญญ์ณรัณเผยแล้วกำลังเดทกับใครก่อนหน้านี้ทางข่าวสดบันเทิงออนไลน์ได้สอบถามไปทางผู้จัดการส่วนตัวของสาวสปรางเผยว่าปรางยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ทั้งนี้ปรางก็เห็นข่าวแล้วแต่น้องเฉยๆไม่ได้ว่ายังไงไม่มีอะไรถามว่าปรางจะมีอีเวนต์ได้ออกงานเร็วๆนี้หรือไม่ตอบได้แค่ว่ายังไม่มีอะไรล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เคลื่อนไหวออกมาโพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวในลุคน่ารักสดใสบวกกับความเซ็กซี่เบาๆหลังจากที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวและที่หลายๆคนโฟกัสก็คือแคปชั่นของสาวปรางนั่นเองเพราะเจ้าระบุชั่นชัดเจนว่าออกเดทอยู่คนเดียวค่ะทางด้านแฟนต่างก็เข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิออกไปโอบกอดคุณเขาฟินฟินคนก็สวยมากๆเลยค่ะคนอะไรจะงามได้ขนาดนี้เดทกับตัวเองแล้วมีความสุขเขกค่ะสวยมากค่ะที่เลดี้ปรางน้องปรางเลิศอะ